อันนี้ก็บางรุ่นก็น้ำมันเกียร์เดี๋ยวนี้ก็ ไม่มีที่วัดนะ ส่วนมากก็เป็นน็อต น็อตไทยแบบรูล้นนะครับ อันนี้ก็ รุ่นนี้ก็ เขาจะให้น้ำมันเอ ก้านวัดมานะ เสียบก้านวัดแต่ไม่มีเหล็กวัดนะ เหล็กวัดสั้นนะ การเอาออกก็จะยากหน่อยนะก็ เขาจะให้จุกมา จุกก้านวัดมา แต่ เหล็กวัดไม่มีนะ เหล็กวัดไม่มี การเอาออกก็จะยากหน่อยนะ มันก็ต้องกดนะ เสียบลงไปมันจะมีเนี่ยนะ ตัวนี้เป็น สลักดีดขึ้นมานะ สลัก สลักดีดขึ้นมาก็ ถ้าจะง้างข้างบนนี้ก็จะยากเพราะว่ามันเล็กนะครับ ส่วนมากก็จะไปนอนนะ นอนใต้ท้องรถนะครับ แล้วก็หาเหล็กนะ เหล็กแหลมๆยาวๆนะ เหล็กแหลมๆยาวๆเนี้ยกดนะครับ กดตัวสลักนี้ลงไปนะครับ กดสลักตัวนี้ลงไปพร้อมกับดันขยับขึ้นนะครับ ขยับซ้ายขยับขวา กดนะ กดไปตัวนี้สลักให้จมไปนะ ตัวเสื้อมันจะมี เหล็กเหล็กนะครับสำหรับล็อกขานี้ให้เรากดนะ เอาเหล็กปลายแหลมนะ เหล็กปลายแหลมนี้กดเข้าไปนี้ให้จมนะ จมเสร็จ แล้วพร้อมกับเรา ก็ สไลด์ครับ ดันดันดันตรงนี้ครับ แล้วก็เหล็กนะเหล็ก เหล็กตัวนี้กดนะครับ นอนใต้ท้องรถนะ เหล็กตัวนี้กดสลักนี้ลงไปพร้อมกับ ดันซ้ายดันขวานะครับ ดันดันซ้ายดันขวา ดันซ้ายดันขวา มันก็จะขึ้นไปเรื่อยนะ มันจะขึ้นไปเรื่อย เอาเหล็กนี้กดนะครับ กดลงไปด้วยแล้วก็ดันขึ้นไปด้วย ซ้ายขวาซ้ายขวา มันก็จะขึ้นไปเรื่อยนะครับ จนมันขึ้นประมาณ เซนหนึ่งนะ เราก็ไม่ต้องยันนะ เราก็ ดันดันนะ ดันซ้ายดันขวา ดันซ้ายดันขวา ดัน มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ ดันซ้ายดันขวาจนหลุดนะ ก็เขาก็จะให้มาแต่ ด้ามนะครับ แต่เหล็กเขาไม่ให้ไม่ให้มา ก็เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นน็อตรูล้นหมดแล้ว เขาก็เลยไม่ให้เหล็กวัดมา ถ้าเราอยากจะรู้ก็ต้องเอานี้ออกมา ใช่ แต่ด้านบนนี้ก็ได้ครับ ไขควงตัวเล็กนะครับ งัดนิดนึง แต่ว่ามันยาก เพราะมันแคบด้วยนะครับ แต่ถ้านอนใต้ท้องรถมันจะโล่ง แล้วเราก็เอาเหล็กเหล็กแหลมกดสลักนี้ลงไปแล้วก็ดัน ดันซ้ายดันขวาดันซ้ายดันขวาให้มันขึ้นมา จนมันหลุดนะ ก็ แรกๆอาจจะ ไม่ชำนาญอาจจะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงทำบ่อยๆก็ห้านาทีสิบนาทีก็จะได้ เสร็จแล้วก็เราก็ไปหาไม้ปัดน้ำฝนเก่านะครับ เอาออกมานะ เอาก้านสแตนเลสในไม้ปัดน้ำฝนออกมานะ แล้วเราก็ เอามางอไว้อย่างเงี้ยนะเพื่อจะได้จับจับได้สะดวกนะ แล้วเราก็แย่ลงไปนะแย่ลงไป แย่ลงไปตรงๆนะ แย่ลงไปตรงๆก็ลองทิ่มดูชนอ่างนะชนใต้ท้องอ่างชนใต้ท้องอ่างจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วก็พอนะ ระดับน้ำมันเกียร์นี้ประมาณฝ่ามือนึงนะครับน้ำมันน้ำมันเกียร์รุ่นนี้นะ น้องอันนี่ก็ประมาณฝ่ามือนึงก็เอาตลับเมตรวัดได้สิบสามเซนนะครับ ระดับน้ำมันเกียร์นะครับอันนี้กระแทกนะเอากระทุ้งไปนะกระทุ้งโดนก้นอ่างเบาๆตึกตึกตึกเออโอเคแล้วก็ ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ดึงไม้ขึ้นมาก็ประมาณฝ่ามือนึงครับ วัดได้สิบสามเซนนะ ระดับระดับน้ำมันเกียร์น้องอันนะครับได้สิบสามเซน อันนี้ก็จะ ยากหน่อยยากตรงตัวนี้นะเพราะว่าส่วนมาก บางทีเขาก็ล่อจนบานเบินนะ คันนี้น่าจะไม่เคยเอาออกนะ เพราะว่ามันเยินกว่าคันไหนๆเลยนะครับ ปกติคันอื่นนี้แนท กดแล้ว กดแล้วดันบางทีพุ่งออกมาเลยแต่นี้ มันจมบี้ไปเลยนะครับน่าจะ เคยงัดกันไม่เอาออกมันไม่ออกนะ ก็ต้องใช้เหล็กนะเหล็กเหล็กยาวนะ เหล็กแหลมยาวนะกดนะ กดสลักให้จมแล้วก็ พร้อมกับแยงนะครับแยงขึ้นบนซ้ายขวาซ้ายขวา มันจะขึ้นไปเรื่อยนะกดกดสลักพร้อมกับดันทะลุมาซ้ายขวาซ้ายขวามันก็จะขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาประมาณหนึ่งเซน เราก็ไม่ต้องแล้วเราก็ดันซ้ายดันขวาดันซ้ายดันขวาดันซ้ายดันขวาก็ใช้พักหนึ่งก็จะออกมา เป็นอย่างเงี้ยก็ระดับน้ำมันนี่ก็ สิบสามเซนนะ จากกระทุงท้องอ่างมาสิบสามเซน นี่ระดับน้ำมันเกียร์น้องอันยี่ห้ออื่นส่วนมากจะมีไม้วัดนะ แต่นี้มีมี ไม้ไม้จุกจุกไม้จุกไม้แต่ไม้ไม่มีไม้กุน ไม้กุนเขาไม่ให้มา ถ้าใครอยากรู้ก็ทำอย่างนี้นะ จะยากหน่อยนะแรกๆแต่ทำบ่อยๆก็จะ เก่งครับจะไว